ทั้ง 7 หัวข้อนี้เนี่ยเราไม่ได้เอาไปใช้แค่ในการทำงานอย่างเดียวนะครับ บางทีเอาไปใช้ในความสัมพันธ์เอาไปใช้ในหัวข้อที่มี Impact มากๆกับเรา เผื่อว่าใครที่อยากประสบความสำเร็จนะครับ จะต้องเริ่มจาก 7 หัวข้อนี้ก่อนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Connect The Dot Podcast นะครับ วันนี้โจจะมาสรุปหนังสือ Seven Habits of Highly Effective People นะครับ จาก Stephen R. Covey ให้ฟังนะครับ เป็นหนังสือที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็มียอดขายมากกว่า 25 ล้านก๊อปปี้ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ได้แปลไปมากกว่า 40 ภาษาแล้วนะครับ เป็นหนังสือที่เป็นแนวพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็ตีพิมพ์ในปี 1989 นะครับ หนังสือเล่มนี้ยังถูกใช้มาจนถึงปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามีพื้นฐานที่ค่อนข้างดีมาก แล้วก็ การรวม 7 หัวข้อนะครับของคนที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงนะครับ หรือว่าใช้คำว่าเก่งเนี่ยก็ได้เลยนะครับ คนเก่งทุกคนส่วนใหญ่ต้องมีแน่นอนนะครับ ลองสังเกตดูได้เลยนะครับในไม่ว่าจะเป็นผู้นำต่างๆนะครับ หรือว่าคนที่มีอิทธิพลต่อสังคมนะครับ หรือว่าธุรกิจต่างๆนะครับ ทั้ง 7 หัวข้อนี้เนี่ยเราไม่ได้เอาไปใช้แค่ในการทำงานอย่างเดียวนะครับ บางทีเอาไปใช้ในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับ หรือว่าเอาไปใช้ในหัวข้อที่มี Impact มากๆกับเรา เผื่อว่าใครที่อยากประสบความสำเร็จนะครับ จะต้องเริ่มจาก 7 หัวข้อนี้ก่อนได้เลยนะครับ 1 นะครับ เป็นคนที่มีลักษณะเป็นเขาเรียกว่าผู้เริ่มทำก่อนนะครับ หรือว่าเป็น Be Proactive นะ Proactive เนี่ยมันเป็นคำตรงข้ามกับ Reactive Reactive เนี่ยจะเป็นคนที่รอตอบสนองหลังจากมีเหตุการณ์ หรือว่าเป็นคนที่รอแล้วกันก็คือทำอะไรไป แล้วก็สุดท้ายคนที่เป็น Reactive นะครับ เป็นคนที่ใช้คำว่าต้องรอเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนถึงจะเริ่มทำนะครับ หรือว่าเป็นคนที่รอนั่นแหละ หรือว่าต้องมีเงื่อนไขบางอย่างเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยแก้อย่างเงี้ยครับ ยกตัวอย่างเช่นบางทีเราอาจจะต้องพูดเป็นภาพใหญ่หน่อยกันเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยครับ อาจจะต้องรอให้มีอาการก่อนนะครับ หรือว่าต้องให้เกิดเหตุเป็นโรคก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มเปลี่ยนลักษณะนิสัยในการกินการออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับ ในมุมของสุขภาพ อันนี้เป็นคนของ reactive นะ เรื่องฝั่งที่เป็น proactive เนี่ยคือคนที่เริ่มทำก่อนนะครับ เพื่อที่จะป้องกันหรือว่าทำให้เหตุการณ์ที่มันไม่ดีเนี่ยเกิดขึ้นกับเรา เช่น เมื่อกี้เราคุยเรื่องสุขภาพไปเนาะอาจจะโอเค ถ้าสมมติว่าเราเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นอะไรเงี้ย การที่มีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เรามีโรคตามมาหลายอย่างนะครับ เพราะงั้นนะคนที่เป็น proactive เขาก็จะกินอาหารให้ดีขึ้นนะครับ พักผ่อนที่เพียงพอ หรือว่าอะไรที่เราไม่ควรกิน หรืออะไรที่เราควรกินอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้โรคเกิดขึ้นในอนาคตครับ ไม่ต้องรอให้โรคเกิดขึ้นก่อนครับ เราสามารถรู้ได้เลยหรือว่าเป็น proactive ครับ เริ่มทำก่อนหรือป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ก่อนเลยนะครับ ดังนั้น เราจะโฟกัสนะครับในสิ่งที่เราควบคุมได้ด้วยนะ แล้วพอเราแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปแล้วนะครับ ปัญหาในอนาคตเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้น อันนี้คือหัวข้อ proactive นะครับ หัวข้อที่2นะครับคือ begin with the end in mind นะครับ ก็คือจะต้องมีเป้าหมายอยู่ในใจเสมอ บางคนเนี่ยเรียกได้ว่าเริ่มจากจุดจบเลยก็ได้ บางคนเนี่ยถ้าวางไว้ไกลๆเนี่ยวางไว้ถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยนะครับ ว่าตอนนั้นเขาจะทำอะไรอยู่ที่ไหน มีความรู้สึกยังไง สุขภาพเป็นยังไงกำลังเช้าถึงเย็นเขาทำอะไรอยู่นะครับ เพื่อที่เราจะได้ถอยกลับมาแล้วก็วางแผนถึงวันนี้เลย หรือถ้าสมมติใกล้ตัวหน่อยก็อาจจะเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ละกันนะครับว่าวันพรุ่งนี้เช้าจะทำอะไรบ้าง list ไว้เลยนะครับ ใส่ to do list ไว้เลยว่าโอเคพรุ่งนี้เช้าตอนเช้าจะทำเรื่องนี้ กินข้าวเสร็จจะไปกินอันนี้ บ่ายโมงไปทำอันนี้นะครับ ตอนเย็นทำอันนี้ออกกำลังกายเสร็จกลางคืนนอน วันรุ่งขึ้นมาทำอันนี้ต่ออย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นการวางแผนไปล่วงหน้าหรือ begin with the end in mind นะครับ บางทีวางแผนไปล่วงหน้าเป็นรายวัน รายปี รายทั้งชีวิตเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเป้าหมายชัดเจนเนี่ยมันจะมาพร้อมกับวิธีรับมือหรือว่า way ที่มันค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องไปกลับไปหัวข้อที่1นะครับ คือเป็นการ reactive นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่จะช่วยในการที่เราจะเป็นคน proactive ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไร เราไม่ต้องการอะไร เพราะงั้นนะเราจะสามารถที่จะวางแผนได้ง่ายมากๆ หรือการ to do list ทำ to do list แต่ละวันก็ดีนะครับ จะทำให้เราสามารถบริหารเวลาทำงานชั่วโมงของเรา เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ บางทีหมดวันไปแล้วเนี่ยหันกลับมามองอีกทีหนึ่งวันนี้เราทำอะไรบ้างเนี่ย เราไม่แน่ใจเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเราไม่ได้วางแผนไว้ เหมือนปล่อยให้ชีวิตมันไหลไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้เราเคลียร์งานได้แต่ละวันเนี่ยค่อนข้างน้อยด้วย แล้วก็สรุปงานแต่ละวันเนี่ยก็ค่อนข้างได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นถ้าสมมุติอยากจะเริ่มทำอะไรนะครับ หรือจะทำให้ข้อ1เนี่ยที่เป็นเรื่อง proactive ง่ายขึ้นเนี่ย ก็สามารถเริ่มจาก begin with it in mind หรือว่าวางแผนไปเลยว่าจุดจบจะเป็นยังไงนะครับ ในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์หรือเป็นรายปีรายชีวิตได้เลยครับ หัวข้อที่ 3 ครับ คือ put first thing first นะครับทำสิ่งที่สำคัญกว่าก่อน ในหัวข้อนี้ผู้เขียนเนี่ยเขาได้ทำเป็น time management matrix ไปเลยนะครับ จะเป็นเหมือนแกน x แกน y หรือถ้าให้เห็นเป็นภาพใหญ่ก็จะเป็นตัวบวกนะครับ เขาจะ mark ไว้เลยนะครับว่าอะไรอ่ะคือสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ควรจะทำก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการทำเรื่องนี้ครับก็คือจะให้บนซ้ายนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญและเร่งด่วนนะครับเขาก็จะ list ไว้เลยว่ามีอะไรบ้าง บนขวาสำคัญเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เร่งด่วน อันนี้เขาก็จะ list ไว้เลยว่ามีอะไรบ้าง 1 2 3 4 นะครับ ล่างซ้ายไม่สำคัญแล้วก็เร่งด่วนนะครับ อันนี้ไม่สำคัญนะแต่ว่าเร่งด่วนบางทีมันจะเป็นงานนู่นนี่นั่นนะครับ ล่างขวาไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันหัวข้อบนซ้ายก่อนเลยว่าสำคัญและเร่งด่วนเนี่ยให้ทำก่อนเลยนะครับ เช่นเรื่องฉุกเฉิน งานใกล้ deadline ทบทวนครั้งสุดท้ายก่อนที่จะต้องไป pitch งานกับลูกค้า present กับลูกค้า หรือ ที่มันจะใกล้ใกล้ deadline มากๆนะครับให้เริ่มทำก่อน ส่วนข้างบนขวาสำคัญแต่ว่าไม่เร่งด่วน อันนี้บอกเลยว่าคนที่บริหารเวลาได้ดีจะทำอันนี้ก่อนเลย เพราะว่าถ้าคนที่บริหารเวลาได้ดีเขาจะไม่ค่อยมีเรื่องข้างบนซ้ายคือสำคัญและเร่งด่วน เพราะว่า เขาวางแผนไว้หมดแล้ว อะไรสำคัญและไม่เร่งด่วนวางแผนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไอ้ที่มันสำคัญแล้วก็เร่งด่วนจะไม่ค่อยมีเพราะเขาเตรียมการไว้หมดแล้วนะครับ อันนี้ควรทำก่อนเลย แล้วก็เป็นที่โจ้ว่านะครับ มันเป็น part ที่สำคัญที่สุดด้วยนะครับ เช่นพวกงานวางแผนวางเป้าหมายนะครับ การสร้างความสัมพันธ์ หรืออะไรที่เรารู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ข้างหน้าเราเตรียมไว้ก่อนเลย ทำ flow chart ไว้ก่อนเลยเผื่อเวลามีปัญหาอะไรจะได้เอาตัวเนี้ยเข้าไปใส่ได้ มันก็จะเป็นการวางแผนที่ลดงานที่สำคัญแล้วก็เร่งด่วนลงไปได้เยอะเลยนะครับ ต่อมาล่างซ้ายงานที่ไม่สำคัญแต่ว่าเร่งด่วน มีอะไรบ้าง เช่น งานแทรก งานโทรศัพท์ งานตอบเมล งาน เข้าประชุมที่เรารู้สึกว่าไม่สำคัญแต่บางทีเขา หลายๆคนเพื่อนร่วมทีมน้องๆในทีมนะครับ ที่บริษัทมีงานเร่งด่วนเข้ามา เราเลยต้องประชุมกันแบบเป็นแบบประชุมแบบสัก 10 นาทีชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้วางแผนไว้บางทีมันจะชอบมีงานแทรกพวกนี้มาค่อนข้างบ่อยเลยครับ อันนี้ก็จะให้ทำเป็นอันดับที่ 3 นะครับ ส่วนไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วน เก็บไว้ทำอย่างสุดท้ายเลยครับ อันนี้เป็นหัวข้องานที่มันเป็นอาจจะ งานเล็กๆน้อยๆงานเตรียมการเอกสารนิดๆหน่อยๆครับ พวกนี้อันนี้อาจจะต้องไว้สุดท้ายเลย ซึ่งใน เรื่องของput first thing first นะครับทำสิ่งที่สำคัญกว่าก่อนนะครับ ในมุมของโจ้นะ เราอยากให้ไปโฟกัสงานที่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนก่อน แล้วมันจะทำให้ทุก part นี่ออกมาดี แต่อย่าลืม จะทำอะไรจะต้อง list ออกมาเลยนะครับ ให้อยู่ในแกน 4 หัวข้อนี้ ทุกเรื่องในชีวิตเท่าที่โจ้ดูนะ อยู่ในแกน 4 หัวข้อนี้หมด แต่ว่าดูว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเอาเรื่องไหนไปไว้ไหน บางคนเรื่องนี้คิดว่าสำคัญ บางคนเรื่องนี้คิดว่าไม่สำคัญ อันนี้จะต้องลอง list กันดูเองนะครับ แต่ว่าถ้าทำไปสักพักเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้ว แรก ๆ อาจจะเอาไว้บางอย่างไว้ผิดหัวข้อเนี่ย แต่ข้างหลังอ่ะพอเราเริ่มทำไปเรื่อยเรื่องนี้มันจะทำให้เรา list ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ค่อนข้างแม่นขึ้นนะครับ ว่าอะไรสำคัญอะไรไม่เร่งด่วนอะไรสำคัญอะไรเร่งด่วนนะครับ หัวข้อที่ 4 Think Win Win นะครับ ก็คือ win กันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ หัวข้อนี้ค่อนข้างสำคัญครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ประสบการณ์หน่อยนะครับ เวลาที่เราร่วมงานกับใครเนี่ยครับ หรือว่าเวลาที่ไปคุยกับลูกค้า คุยกับเพื่อน คุยกับน้องในทีมนะครับ คุยกับหัวหน้าเนี่ย อยากให้ Think Win Win ไว้เสมอ อย่างเช่น เวลาที่เรา pitch งานกับลูกค้าเนี่ย เราจะไม่โฟกัสฝั่งที่เราอยากได้ งานที่เป็นเงินเยอะสุดเสมอแล้วลูกค้าเนี่ยเสียเปรียบนะครับ เราจะต้องเอาให้มันเป็นตรงกลางระหว่างทั้งสองฝั่งนะครับ คือลูกค้าก็โอเค อย่างน้อยเขาได้ผลงาน เขาประหยัดเวลาของเรา ได้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าแพ็กเกจนะครับ แต่ว่าเราก็จะ save เวลาให้ลูกค้าได้นะครับ ซึ่งการ Think Win-Win เนี่ยอันนี้จะต้องดูหลายหัวข้อมากเลยนะครับ แต่ว่าบางทีถ้าเราไม่ได้ Think Win-Win กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยเราจะไม่สามารถเขาเรียกว่ารักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ยาวนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เห็นเนาะเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาเสียมากกว่าได้นะครับ เพราะงั้นอาจจะต้องเขาเรียกว่า balance ให้ดีให้มันได้กันทั้งคู่นะครับ สมมุติว่าถ้าได้มา100นึงอาจจะต้องเป็นแบบฝั่งละ 50-50 นะครับ หรือว่า ต้องลอง manage ดูดีๆนะครับ ในหัวข้อ Think Win-Win อันนี้ค่อนข้างสำคัญเลย เพราะว่าในการ ทำงานหรือร่วมธุรกิจกับใครเนี่ยครับ มันควรที่จะต้องใช้เวลาระยะยาว เพราะว่าในการ ทำงานกับทีมหรือธุรกิจต่างๆเนี่ย ถ้าสมมติเราไม่ Think Win-Win เนี่ย ระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมันจะค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วก็เขาอาจจะไปหาคนที่ win-win มากกว่านะครับ หัวข้อที่ 5 นะครับ Seek first to understand นะครับ then to be understood นะครับ ก็คืออันนี้โอ้ค่อนข้างลึกเหมือนกัน อยากให้เข้าใจคนอื่นก่อนที่จะมาเข้าใจเรา บางทีอะครับเราได้คุยกับใครสักคนหนึ่งอะครับ เพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้ เขาฟังเพื่อเขาที่จะตอบเลย ก็คือไม่ได้แบบเริ่มทำความเข้าใจแบบฟังก่อนดูซิว่าบางทีมันอาจจะมีมุมบางอย่างที่เราเรียกว่าเราอาจจะไม่เห็นหรือเปล่า เพราะว่าทุกคนเวลาที่เขาตัดสินใจอะไรหรือเขาพูดอะไรอะครับ เขาจะต้องมีมุมที่เขา ไปเห็นมาแล้วเราไม่เห็นแน่นอน เพราะว่าถ้าเราเห็นเหมือนเขา ในภาพรวมเหมือนกับเขาเนี่ยครับ ก็อาจจะคิดเหมือนเขาก็ได้ แต่บางทีที่เราไม่คิดเหมือนเขาอะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เห็นมุมมองทั้งหมดที่เขาเห็นนะครับ อันนี้โจคิดว่าเรื่องความสัมพันธ์จะเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ต้องมีความเข้าใจกันก่อน อันนี้สามารถเอาไปใช้กับเรื่องแฟนก็ได้นะครับ เรื่องเพื่อนก็ได้นะครับ หรือว่าในการประชุมกับหัวหน้าหรือลูกค้าก็ได้นะครับ บางที ลูกค้าบอกมาแบบนี้ เพราะว่าอ๋อเขาไปเห็นข้อความตรงนั้นมา หรือเขาไปเห็นว่ามีเพื่อนเขาที่สามารถทำได้ เขาก็จะมาบอกเรานะครับ แต่เราก็ควรจะต้องถามอ๋อโอเคไปดูตรงนี้มาใช่ไหมอ๋ออันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมี part อื่นที่เราเติมไปให้แล้วซึ่งโอเคตรงเนี้ย ไม่ต้องกังวลเรามีแล้วนะเราก็แค่ฟังเขาเพื่อเข้าใจแล้วค่อยๆอธิบายให้เขาฟังนะครับ หรือในฝั่งที่เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของเพื่อนของแฟนเนี่ยครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ด้วย อาจจะมีเรื่องอารมณ์มาเกี่ยวด้วยนะครับเขาอาจจะ ไปเห็นมุมบางมุมนะครับที่ใช้คำว่าเข้าใจผิดก็อาจจะได้ด้วยหรืออาจจะเป็นเข้าใจถูกก็อาจจะไม่ผิดนะครับเพราะงั้นเราก็ดูซิว่าเขาจะเข้าใจผิดหรือเขาจะเข้าใจถูกแล้วแล้วเราอาจจะต้องปรับตัวเข้าหาเขาหรือเราก็ต้องปรับตัวเข้าหากันนะครับอันนี้ก็จะต้องดูเป็นเคสๆไปนะครับแล้วก็ อีกอันนึงก็คือฝั่งที่เป็นของคู่ค้าหรือเป็นลูกค้านะครับ เวลาที่เรา seek first to understand เนี่ยครับ เราจะได้เข้าใจด้วยแล้วสามารถเขาเรียกว่าเสนอแพ็กเกจหรือเสนองานที่ลูกค้าต้องการที่สุดอะในราคาที่สมเหตุสมผลกับเขาที่สุดก็ได้นะครับ ไม่งั้นนะถ้าสมมติเราเข้าไปถึงเราพูดอย่างเดียวอธิบายแบบนี้แบบนี้ประสบการณ์ส่วนตัวของโจ้นะครับ บางอย่างลูกค้าเขาไม่ได้อยากฟังเรื่องนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะงั้นควรจะต้องคุยกันก่อน คุยกันต้องถามกันก่อนนะครับ เพื่อให้เขาเข้าใจว่าบริการของเราเหมาะกับเขา แต่อันนี้จะต้องเพิ่มนิดนึง ถ้าสมมติว่าเราไปทำการบ้านมาหน่อย คือคำว่า seek first to understand เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามาจากปากเขาอย่างเดียวนะ หมายความว่าโอเค เราอาจจะไปทำการบ้านด้วยว่าธุรกิจลูกค้าเป็นประมาณนี้นะ เขาควรจะต้องการบริการหรือสินค้าประมาณนี้นะ อย่างเงี้ยเขาก็จะได้เข้าใจแล้วก็เห็นความตั้งใจของเราด้วยนะครับ เราจะได้สามารถคุยกับเขาได้ตรงจุดด้วยนะครับ หัวข้อที่ 6 นะครับ เป็นนักเชื่อมโยงหรือว่า synergize นะครับ อันนี้คนที่เป็นหัวหน้าทีมควรจะต้องมีเลย เพราะว่ามันจะต้องเชื่อม สิ่งที่น้องๆในทีมเราทำนะครับ ให้ไปเป็นในเขาเรียกว่า same direction หรือว่าเป้าหมายเดียวกันให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตาม จริงๆ ไม่ใช่หัวหน้าหรอก ทุกคนจะต้อง synergize ได้นะครับ รู้ว่าโอเคงานที่เราทำเนี่ยมันจะไปทำให้บริษัทเราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้ยังไงบ้าง ใน part ที่เราทำเนี่ยเราจะต้องเพิ่มเติม หรือว่าไปหาข้อมูลตรงไหน เพื่อให้ part ที่เราได้รับดูแลเนี่ยมีผลลัพธ์มากที่สุดนะครับ แล้วพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปประสานงานกับคนอื่นได้ด้วยนะครับ เช่นเราทำในฝั่งที่เป็นฝั่งคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ของเราควรจะต้องออกมาประมาณไหน ควรจะพูดกับลูกค้าประเภทไหนนะครับ หัวข้อควรจะพูดอะไรนะครับ อันนี้คือฝั่งที่เราสมมุติว่าเราเป็นฝั่ง content creator นะครับ และอีกส่วนหนึ่งถ้าเราเป็นหัวหน้า เราก็ต้องรู้แล้วว่าโอเค น้องของเราแต่ละทีมเนี่ยมีจุดเด่นอะไรนะครับ มีคุณสมบัติอะไร แล้วก็มีมุมมองแบบไหนในเรื่องไหนเราจะได้สามารถอธิบายเป้าหมายของเราให้เขาเข้าใจได้ในมุมมองของเขา เพราะว่าบางทีคนเราอาจจะ มีหลายแบบนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าพื้นฐานที่มาจากคนละมุมนะครับ เราก็จะต้องอธิบายเรื่องนี้ให้เขาว่ามันสำคัญยังไงบ้างนะครับ แล้วถ้ามีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ คนที่ synergize ได้ดีเนี่ย ส่วนใหญ่นะ เขาจะต้องมานั่งคุยกันว่าโอเค เนี่ยเราจะต้องตัดสินใจแบบนี้ ทุกคนลองมาแชร์มุมมองกันดูซิว่าจะทำยังไงได้บ้าง อันนี้ดีไหม อันที่2ดีไหม อันที่3ดีไหมอันที่3ไม่ดี คนที่3บอกว่าอันที่3อาจจะไม่เหมาะ คนที่2ว่ายังไง คนที่2บอกว่าอันที่3เนี่ยดีเราก็มานั่งคุยกัน อ๋อ มันดียังไง มันไม่ดียังไง อ๋อ โอเค มันดีอย่างนี้ มันไม่ดีอย่างนี้ สุดท้ายก็คืออาจจะ ตัดหัวข้อที่3ไปทำหัวข้อที่2แต่เอาข้อดีของหัวข้อที่3มาเติมก็ได้นะครับ คือใช้คำว่ามันจะต้อง brainstorm กันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมาร่วมกันตัดสินใจนะครับ เพื่อเชื่อมโยงความคิดของคนเข้าด้วยกัน เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายได้ตรงจุดที่สุดนะครับ อันนี้คือหัวข้อ synergize นะครับ เป็นนักเชื่อมโยง หัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อที่7นะครับ Sharpen the Saw นะครับ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาเปรียบเทียบ คนเนี่ยเป็นเลื่อยก็คือเป็นซอนะครับ ยิ่งใช้เนี่ยมันก็จะยิ่งสึกนะครับ การที่เราจะทำให้เลื่อยเนี่ยคมอยู่เสมอเนี่ยมันก็ต้องหมั่นที่จะลับคมเลื่อยอยู่เสมอด้วย คนเราก็เหมือนกัน เพราะงั้นน่ะการที่เราใช้สมองหรือว่าร่างกายไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะใช้คำว่าทื่อลงได้ เพราะงั้นน่ะคนที่ทำในเรื่องเดิมๆมานานๆอยู่ใน comfort zone ของตัวเองมานานๆเนี่ยจะเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะยากแหละ แล้วก็ในโลกนี้มันไม่ค่อยมีอะไรที่มันค่อนข้างแน่นอนเท่าไหร่นะครับแล้วอะไรที่เราเคยทำมาเมื่อวานมัน work เมื่อปีที่แล้วมัน work วันนี้มันอาจจะไม่ work แล้วก็ได้นะครับ งั้นเราอาจจะต้องมีการลับคมอยู่เสมอนะครับ มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งของน่าจะเป็นหัวข้อ Sharpen the Saw เนี่ยแหละ เขาบอกว่ามันมีคนคนหนึ่งเนี่ยครับไปตัดต้นไม้นะครับ วันหนึ่งเนี่ยเขาใช้เลื่อยอันเดิมเนี่ยตัดได้10ต้น แล้วก็ใช้2วันเนี่ยตัดได้20ต้น มีคนบอกว่าโอเคลอง Sharpen the Saw ดูสิ จะได้ตัดต้นไม้ได้ขึ้น คนนี้ก็บอกโอเค น่าสนใจ เพราะว่าเขาตัดมายังไงเนี่ย ต่อให้ออกไปเช้าแค่ไหน ตัดแบบตั้งใจใช้แรงมากแค่ไหน มันก็ยังได้วันละ10ต้นเท่าเดิม ทีนี้เขาเลยไป Sharpen the Saw ก็คือเขาไปลับคมตัวเลื่อยของเขาเนี่ยให้มันคมขึ้นนะครับ ก็เหมือนความคิดของเรา บางทีเราสามารถทำอะไรบางอย่างได้วันหนึ่งเท่านี้ แต่ถ้าเราได้ไปเรียนรู้มุมมองใหม่ๆนะครับ ไปได้เจอคนใหม่ๆเนี่ย มันทำให้เลื่อยของเราหรือความคิดของเราเนี่ยคมขึ้นเหมือนกัน ทีนี้เขาเลยได้ไปลับคมไอ้เลื่อยตัวนี้ วันหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะไปเสียเวลาไปลับคมทำไมวันหนึ่งได้10ต้นก็โอเคแล้ว มันเสียเวลาไปรับวันหนึ่งเนี่ยสมมติว่าวันหนึ่งลับคมเลื่อยทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งมาตัดเนี่ย ก็คือเท่ากับเสียเวลาไป1วันเลยนะ แต่ว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้บอกว่าคนนี้เขาไปลับเลื่อย1วันเนี่ยครับ แล้วเขาไปตัดต้นไม้เนี่ย พอเลื่อยมันคมขึ้นมันแหลมขึ้นเนี่ย มันตัดต้นไม้ได้ไวมากขึ้นเยอะหลายเท่าเลย เท่ากับวันเนี่ยเขาตัดได้30ต้นเลย อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการไปหาข้อมูลใหม่ๆนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่เรายกตัวอย่างมาจากเรื่องเล่าเรื่องนี้นะครับ เพราะงั้นน่ะในการที่เราจะต้องตัดต้นไม้เหมือนเดิมทุกวันเนี่ย มันจะทำให้เลื่อยเราเนี่ยมันทื่อไปเรื่อยๆ เพราะงั้นน่ะถ้าสมมติว่าอยากตัดต้นไม้ได้มากขึ้น หรือทำอะไรได้มากขึ้น หรือเขาเรียกว่าตรงเป้าหมายมากขึ้น เฉียบคมมากขึ้น อาจจะต้องไปลับเลื่อยโดยการเรียนรู้หามุมมองใหม่ๆ พัฒนาตัวเองให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอด้วยนะครับ เพื่อตัดต้นไม้ได้วันหนึ่งที่มากกว่า10ต้นต่อวันนะครับ เราใช้เวลาลับเลื่อย เชื่อโจ้มันไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับ เราถ้าเราไปตัด ต้นไม้จริงๆแล้วอะมันตัดได้มากกว่า 20 ต้นต่อวันแน่นอนนะครับ อันนี้คือสรุป 7 หัวข้อนะครับ ของเรื่อง Seven Habits of Highly Effective People นะครับ by Stephen R. Covey นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ เข้ามาฟังพอดแคสต์ของ Connect The Dot Podcast นะครับ สวัสดีครับ